หลักสูตร อธิบายเรื่องหลักสูตรนะ ใครที่อยากถามเทคนิคนะ เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะมีเทคนิคเต็มไปหมดเลย ถึงได้บอกว่าเทคนิคการสอนเด็กต่างประเทศเนี่ย มันอยู่ที่ว่าถ้าคุณจะสอนคำว่าอะไรอ่ะ ดินสอ ดินสอนะนักเรียน แล้วก็จดไป ปากกา สมุด หนังสือ นั่นคุณไม่มีเทคนิคในการสอน แต่ถ้าคุณสอนดินสอแล้วคุณทำยังไงให้ดินสอมันสนุก ออกไหมการเรียนให้เด็กได้พูด ให้เด็กได้พูดได้โต้ตอบได้อะไรตรงนี้ นั่นคือ นั่นคือคุณสอนนะ นะ ไม่เช่นนั้นคุณไม่ได้สอนเด็กหรอกนะ นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ดูหลักสูตรนิดหนึ่งว่าหลักสูตรฉบับนี้เป็นอย่างไรนะ หลักสูตรฉบับนี้เนี่ยแบ่งออกมาเป็นเป็นสามระดับ นะ เอ่อ ระดับที่หนึ่ง ระดับที่สอง ระดับที่สาม ระดับหนึ่งเนี่ยเรียนปีหนึ่งกับปีที่สอง เขาเรียกว่าระดับเตรียมความพร้อมเด็กก่อน อย่างที่บอกว่าถ้าเด็กอายุน้อยๆ อย่ามาเรียนนะ ในระดับแรกอ่ะ เพราะเด็กไม่พร้อมที่จะเรียนเด็กอายุประมาณสี่ ห้า หก ควรจะเรียนร่วมกัน เล่นด้วยกัน แต่สิ่งที่เล่นจะเล่นอะไรอ่ะ มันไม่มีแผนตายตัวหรอก ให้มาร้องเพลง ให้มาเล่นเกม ให้มาฉีกกระดาษ ให้มาระบายสี แต่ทุกอย่างคือภาษาไทย นะ เล่นทุกอย่างให้เป็นภาษาไทย เพราะว่าพอไปถึงระดับนี้ปั๊บเนี่ยเขาเขาจะไม่พร้อมนะ ที่จะต้องมานั่น เพราะฉะนั้นเรียน เราเน้นเรื่องอะไร ฟังกับพวกใครนะถามว่าสอนทักษะอะไรก่อน ฟังพูดก่อนค่ะ ฟังพูดเรื่อง เรื่องอะไรคะ เรื่องใกล้ตัว ฟังพูดเรื่องใกล้ตัว ทีนี้ไอ้เรื่องใกล้ตัวที่เนี่ยในหนังสือมันบอกหมดเลยว่าหนึ่งเรียนเรื่องสิ่งของในห้องเรียน สองเรียนเรื่องอะไรอ่ะ หมวดร่างกาย เรียนเรื่องสี เรียนเรื่องสัตว์นะ สัตว์ สัตว์ที่เราเรียนเรื่องอาหารเล็กๆน้อยๆ แต่มันไปสู่การใช้ภาษา ถามว่า เออนี่อะไร ดินสอ เออเธอมีอะไร ฉันมีดินสอ มีปากกา มียางลบ และ เห็นไหม เราต้องเชื่อมด้วยคำว่าและ นี่คือหลักภาษาที่มา แต่ว่าเด็กยังไม่ได้เรียนตรงนั้นหรอก แต่เราต้องบอกเขานะ ว่ามันเป็นตัวเชื่อม ฉันมีนั่น มีนี่ มีเนี่ยนะ แล้วก็บอกไป แล้วถาม นี่ปากกาใช่ไหม ไม่ใช่ นี่โต๊ะใช่ไหม ไม่ใช่ นี่อะไร นี่ดินสอ เห็นไหม เด็กเริ่มเอาภาษาไปใช้ เมื่อเขาเรียน เรียนเรื่องสีปั๊บ นี่อะไรคะ ดินสอ ดินสอสีอะไร ดินสอสีเหลือง หนูชอบสีอะไร เด็กเอาคำว่าชอบไปเรียนแล้ว แต่ถ้าเรียนแล้วเด็กยังไม่ได้คำว่าชอบเนี่ย ไม่ได้แล้ว เหมือนที่บอกว่าเรียนมาตั้ง สามสี่ ปี แต่ถามว่าหนูชอบช้างไหม ตอบเราไม่รู้เรื่อง เพราะไม่เข้าใจคำว่าชอบ นะ เรียนเรื่องใกล้ตัวได้แล้วนะพอเรียนเรื่องใกล้ตัวแต่ที่สำคัญมากที่สุดก็คือเด็กต้องได้เรียนหลักภาษา ในปีแรกเนี่ยก็คือการรู้จักกอไก่ถึงฮอนกฮูก แบบสนุก พี่จะเขียนไว้เลยว่าต้องเรียนไอ้ต้องรู้จักแบบสนุกนะพอเรียนปีที่หนึ่งเด็กรู้จักกอไก่ถึงฮอนกฮูกแต่ถ้าเกิดว่า เฮ้ยมันตั้งสี่สิบสี่ตัว แล้วเด็กต้องมาเรียนเรื่องฟังพูดนู่นนี่อีกอะทำยังไงดี หนูจ๋าหนูได้ถ้าคุณครูสอนนะเด็กได้ยี่สิบตัวจงดีใจนะ เด็กได้ยี่สิบตัวจงดีใจเด็กได้กอไก่เด็กได้จอจานเด็กได้รอเรือเด็กได้ลอลิง นะถ้าเด็กได้ตัวที่เห็นง่ายๆนะใช้บ่อยๆแต่ถ้าเด็กไม่ได้ตัวอะไรสอฤาษี เด็กไม่ได้ตัวถอฐานเด็กไม่ได้ตัวตอประตักไม่เป็นไร นะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าหยิบตัวไหนออกมาแล้วเด็กตอบได้ นะอันนั้นเราถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยแค่นี้พอค่ะไม่ฉะนั้นผู้ปกครองจะบอกโอ้โหมาเรียนตั้งนานแล้วยังไม่รู้จักกอไก่ขอไข่อะไรแบบเนี้ยนะ แต่เราเริ่มให้หลักภาษาไปทีละน้อยพอในปีที่สองก็เหมือนกันฟังพูดอีกแล้ว ฟังพูดเรื่องใกล้ตัวแต่เด็กรู้จักอะไรคะรู้จักสระ รู้จักสระแล้วในปีที่สองแต่เรื่องใกล้ตัวเนี่ยเรียนอีกแล้ว สอนเรื่องสี ในปีที่หนึ่งสอนประมาณห้าสี แต่พอในปีที่สองนี้เรียนเรื่องสีอีกแต่เอาสีที่ไม่ได้เรียนไปเพิ่มบอกไหมไปเพิ่มเพราะไม่ใช่สอนครั้งแรกเด็กเรียนเรื่องสีโอ้โหเรียนเป็นสิบสิบสีเนี่ยไม่ใช่ เรียนเอาไปทำอะไรตั้งมากมายแต่เราเรียนเพื่อเอาไปใช้มองออกไหมให้เด็กเอาไปใช้ได้เอาไปใช้ในประโยคได้เพราะฉะนั้นเด็กก็รู้จักแล้วอ๋อเอากอไก่มาผสมสระอาอ่านว่ากา รู้จักเล็กๆน้อยๆแล้วเราจะมีสื่อให้เดี๋ยวจะมีสื่อให้ดูหมดเลยนะทุกระดับชั้นเลยว่าคุณต้องเตรียมสื่ออะไรแล้วมีสื่ออะไรไปสอนถ้าสอนเปล่าๆเนี่ยไม่ได้หรอกนะ เออ พอเด็กฟังพูดเรื่องไกลตัวเนี่ย บทเรียนมันจะคล้ายๆกันแต่มันเพิ่มคำศัพท์ขึ้นมาเพิ่มประโยคขึ้นมานะในตรงนี้แล้วก็รู้จักเนี่ยสระแต่ถ้าบอกว่าเด็กไม่ได้สระเอียสระเอือสระอัวไม่เป็นไรไม่ได้สำคัญอะไรเลยกับตรงนั้น นะอย่าไปอย่าไปวิตกกังวลค่ะไม่ต้องวิตกกังวลอะไรเลยเด็กไม่ได้ไม่เป็นไรแต่พอระดับที่เนี่ย ระดับที่สองปีสามกับปีสี่เด็กเริ่มอ่านแล้ว อ่านเขียนว้าว อ่านเขียนได้แล้ว เด็กจะเริ่มอ่านอ่านนะอ่านเนื้อเรื่อง อ่านเนื้อเรื่องได้แล้ว เนี่ย ในหนังสือเล่มเนี้ยเด็กจะอ่านได้สอนเด็กอ่านได้ภายในห้านาที เด็กจะอ่านเรื่องได้เลยแล้วเด็กจะตอบคำถามครูได้ แต่ถ้าเด็กไม่ผ่านหนึ่งกับสองมาป่วยการที่จะไปสอนเด็กอ่านเพราะอ่านแล้วไม่รู้เรื่องอ่านแล้วอ่านเป็นนกแก้วนกขุนทอง นะอ่านแล้วถามแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเด็กไม่ได้ภาษาไทยมาเวลาคุณให้อ่านเด็กก็คุณต้องถามเป็นภาษาอังกฤษ ถูกไหมเด็กถึงจะตอบได้แต่ถ้าเด็กได้ภาษาง่ายๆนี่ใคร ชัยยาเขาไปไหนไปโรงเรียนไปตลาดใช่ไหมไม่ใช่ เขาไปกับใครเห็นไหมเด็กตอบได้หมดเลยกับสิ่งที่อ่าน แต่ถ้าถามว่าเด็กอ่านคำว่าโรงเรียนเนี่ยเฮ้ยทำไมเด็กอ่านได้โอ้โหมันเห็นคำว่าโรงเรียนตั้งแต่เล่มที่หนึ่งแล้ว เด็กจะเห็นคำอย่างที่บอกอะเห็นคำแล้วรู้เลยว่าเด็กไอ้คำนี้อ่านว่าพ่อคำนี้อ่านว่าแม่คำนี้อ่านว่าโรงเรียนแต่เด็กยังไม่รู้จักอะไรเลยแต่เห็นคำอ่านอ่านไปเฉยๆแค่นั้นเองนะยังไม่ได้เขียนอะไรด้วย เด็กจะเขียนตัวนี้เท่านั้นเองในปีที่หนึ่งเขียนให้กอไก่ถึงฮอนกฮูกให้รู้จักเราบอกให้รู้จักนะกับตรงนี้ทีนี้พออ่านกับเขียนแล้วเด็กจะเริ่มใหม่ค่ะ จะเริ่มเป็นกออากาแล้วทีเนี้ยเอาใหม่เอาหนึ่งกับสองมา รวมกันเพื่อให้เด็กผสมคำได้ นะพอปีที่สี่ก็ทำไมเหมือนกันอ่านกับเขียนเหมือนกันนะอ่านเนื้อเรื่อง และ คือเนื่องจากสระเรามีเยอะ ไม่สามารถสอนในปีที่สามได้หมด เพราะฉะนั้นไอ้สระประสมทั้งหลายแหล่มันจึงมาเนี่ยพวกสระเอาพวกอะไรต่ออะไรพวกนี้นะสระเอืออะไรพวกเนี้ยเนี่ย และที่สำคัญมากที่สุดก็คือรู้จักวรรณยุกต์ไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา เด็กเริ่มผสมแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นพอปีที่ห้าล่ะโอ้ยอ่านเขียนอีกแล้วแต่ว่าอ่านเขียนนี้มันยังมีอ่านเสริมเข้ามาอีกอ่านเสริมเพื่ออะไรเพื่อให้เด็กรู้จักวัฒนธรรมไทย เรียนภาษาไทยต้องรู้จักวัฒนธรรมไทย หนังสือชุดนี้นะน้องเคยถูกนักวิชาการตี ตีในลักษณะที่ว่าอุ้ยทำไมชื่อชัยยา ทำไมชื่อมาริสาทำไมไม่ให้ชื่อแมรี่เราเรียนภาษาอังกฤษเราต้องการชื่อ จอห์นทอมเพราะเราต้องการรู้ว่าอ๋อชื่อของชาวต่างชาติเขาตั้งอย่างไง นะแล้วชื่อของคนไทยอ่ะเอามาสิเอามาให้เด็กคุ้นเคยกับตรงนี้แล้วเราจะไม่ให้เด็กเรียนคำว่าแมรี่คำว่าอะไรแมรี่เขาเรียก ไม่รู้เด็กอาจจะไม่ได้ออกเสียงคำว่าคือเราไปทับศัพท์ของเขาทำไมแล้วเขาตีเนี่ยตีเรื่องผลไม้ ว้ายทำไมไม่สอนลูกลูกอะไรนะลูกพีชทำไมสอนลูกแพรทำไมไม่สอนแอปเปิล ทำไมไม่สอนแล้วเด็กเขาเรียกแอปเปิล เราจะมาสอนเขาละหนูแอปเปิลแอปเปิลไงเราจะมาสอนเขาเหรอตรงเนี้ย มันไม่ใช่มันคนละเรื่องกันนะ เหมือนกับที่พี่บอกว่า อะไรอ่ะ เขาบอกว่า คือเราเตรียมเด็กเพราะว่าเวลาเด็กกลับเมืองไทยเด็กก็อ๋อนี่มะละกอนะ รู้จักผลไม้ไทย ไอ้ผลไม้ที่นี่ไม่ต้องไปยุ่งเขาเขารู้จักของเขาอยู่แล้ว นะเราจะไปสอนให้เขาเรียกทำไมแล้วเราใช้นะมันใช้ทับศัพท์มันใช้อะไรตรงนี้มัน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 ไม่มันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นควรจะเนี่ยเขาพอเขาตีมานะแล้วเขาบอกว่าเมื่อก่อนในรูปในหนังสือนะมันมีบอกว่ามันมีครอบครัวของคนไทยนะครอบครัวอบอุ่นนะเออไปนั่งกันใช่ไหมเรานั่งหน้าระเบียงบ้านอะไรต่ออะไรเขาบอกตายแล้วหนาวจะตายเฮ้ยบ้านเรามีเหรอถึงขนาดนั่งระเบียงบ้านไม่ได้อะอากาศมันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอเราต้องการให้เด็กเห็นวัฒนธรรมว้ายทำไมใช้ไม้กวาดอะ ทำไมไม่ใช้อะไรนะ เครื่องดูดฝุ่นบ้านนอกอะที่ไหนอะเครื่องดูดฝุ่นน่ะ ถูกไหมมันก็ยังใช้ไม้กวาดยังต้องนั่งล้างจานไม่ได้ใช้เครื่องล้างจานอะไรตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเราสอนอะไรเราสอนให้เด็กเห็นวัฒนธรรมของคนไทยความเป็นอยู่ของคนไทยเมื่อเรียนภาษาไทยแล้วเด็กต้องรู้จักสิ่งเหล่านี้เพราะเวลาเขากลับไปเมืองไทยเขาจะได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะ เนี่ยมันก็มีบทอ่านเสริมด้วยเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อะไรก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นในเล่มห้าตรงนี้จะเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดนะมาตราตัวสะกด มาตราทั้งหลายแหล่ นะเพราะฉะนั้น พอในเล่มที่หกโอ้โหทุกอย่างเลยอ่านเขียน พอจบแล้วปั๊บเนี่ยใครถามว่าเด็กมีความรู้ประมาณไหนบอกว่าประมาณแค่ปหนึ่งถึงปสองนิดๆของเมืองไทย โอ้เรียนหกปีทำไมได้ความรู้แค่นี้คุณต้องเข้าใจนะคะว่าเด็กที่นี่เขาเรียนแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เขาไม่ได้เรียนทุกวันแล้วเขาไม่ได้เรียนทุกวิชาเป็นภาษาไทยอย่างเด็กในเมืองไทย เพราะฉะนั้นแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งอย่าลืมว่าเด็กเมืองไทยเราอ่านหนังสือพิมพ์นะ นะเด็กปหนึ่งเนี่ย อ่านหนังสือพิมพ์ได้อ่านสื่อต่างๆได้แต่ถ้าเด็กที่นี่ได้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราจงดีใจได้แล้วว่าเฮ้ยเด็กอ่านหนังสือได้อะอ่านได้หนังสือได้หมดเลยอะเล่มหกนะซึ่งว่ายากนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ยากนะแต่เด็กก็ยังอ่านได้อย่างเงี้ย นะอ่านเนื้อเรื่องอ่านอะไรต่ออะไรได้ อ่านแล้วเข้าใจแล้วรู้หลักภาษา เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าการสอนหลักภาษาให้กับเด็กต้องเริ่มจาก ตัวพยัญชนะ พอปีที่สองเด็กก็รู้จักพยัญชนะ และเด็กก็รู้จักอะไรคะ สระ นะ แต่นิดนิดหน่อยหน่อย หนังสือพี่ไม่ได้เริ่มจากสระอะ หนังสือไม่ได้เริ่มจากสระอะ ไม่ได้สอนจากสระอะ สระอา สระอุ สระอู สระอิ สระอีอะไร ไม่ได้สอนแบบนั้น เราเริ่มจากสระเสียงยาวก่อน นะ ทำไมไม่ไม่สอนสระอะก่อน น้อง ถ้าสอนสระอะเอาสื่ออะไรมาสอนน่ะ เอาคำว่าอะไรมาสอนในใครลองบอกหน่อยสิแล้วที่สอนสอนกันอยู่ เอาคำว่าอะไรมาสอนสระอะ ประ มะระเอามะระที่ไหนไปสอน กระทะคำควบกล้ำน้อง เริ่มคำควบกล้ำแล้วนะ กระทะอะ เอาอะไรสอน บางคนบอกเอาคำว่าปะ เฮ้ยปะนั่นคือคำกริยา ไปปะไปชุนไปอะไรตรงนี้ คุณเอาอะไรไปสอน บางคนบอกว่าจะ เอ้าคุณต้องอธิบายแล้วจะแปลว่าอะไร จะทำนู่นจะทำนี่ นี่ไงคือการสอน แต่ถ้าเราบอกว่าเราสอนจากเริ่มสระเสียงยาว สระเสียงยาวมันมีเยอะแยะ เราบอกว่าอะไรขา นี่ไงขา ตา สอนที่เป็นรูปธรรมที่เด็กเห็นแล้วเด็กออกเสียงได้ นะ อย่าไปสอนไม่ได้เริ่มจากสระอะ บอกแล้ว สระอะเนี่ยโอ้โห เริ่มแรกก็พระ เอาพระคำควบกล้ำ ไม่ใช่พระด้วย เห็นไหมพระ กระ คำควบกล้ำ เพราะฉะนั้นเราเอาคำง่ายๆนะ ทีนี้พอสอนในเล่มสามแน่นอนค่ะ เล่มสามเนี่ยก็คือยังยังเหมือนเดิม ก็คือการสอนพยัญชนะ แต่ว่าทีนี้ โห หลายตัวมากเลย แต่อันเนี้ยแรกๆนิดๆหน่อยๆไม่มากไม่มากตัวเพื่อให้เด็กแค่รู้จักแค่นั้นเอง พอเล่มสามเนี่ยเริ่มสะกดเนี่ยทั้งอักษรสูงกลางต่ำเลยนะ แต่เราก็ไม่ได้สอนเด็กอักษรสูงกลางต่ำอันนี้คืออักษรสูงอันนี้คืออักษรกลางอักษรต่ำไม่ใช่เลย การสอนของพี่เนี่ยตัวแรกเนี่ยที่สอนก็คือกอไก่ถอถุงพอสำเภา กอไก่ถอถุงพอสำเภาทำไมเราจึงเอาตัวนี้มาใช้ เพราะมันเป็นตัวที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน เห็นไหมมันต่างกันที่หัว หัวเข้าหัวออก แล้วน้องรู้ไหมว่าเรียนกอไก่ถอถุงพอสำเภานั้นได้อักษรสามหมู่ โดยอัตโนมัติ กอ ถอ พอ เห็นไหมได้เลย ไม่ต้องบอกเด็กว่านี่คืออักษรกลางนะนี่อักษรสูงอย่าไปบอก นั่นคือความซับซ้อนทางหลักภาษา เด็กจะไม่ได้ เด็กจะไม่จำนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราผ่านไปได้เลย ทีนี้เนี่ย รวมเยอะแยะเลย แต่พอมาถึงในเล่มที่สี่ มันก็จะกลายเป็น นะกอไก่ สระอา นะแต่สิ่งที่มันมาก็คือ วรรณยุกต์เริ่มมาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเด็กอ่าอันนี้ไม่ติด เพราะฉะนั้นถ้าเด็กพูดภาษาไทยไม่ได้ พูดภาษาไทยไม่คล่อง ให้ยังไงก็แล้วแต่ กออากาพอขอไข่ มันไม่ขออาขาคออาคา คออาคาหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเด็กคออาคาทออาทะถอแต่ไม่ออกไม่ออกถาแต่ออกทา นะกอไก่ คอไข่ คอขวด เอ่อทอทุง เสร็จหมดเลยถ้าเด็กออกเสียงแบบนี้ถ้าเด็กออกเสียงแบบนี้ปั๊บนั่นคือคนที่สอนเล่มที่หนึ่ง คุณไม่ได้ฝึกเด็ก แล้วหลังจากนั้นเด็กจะไปไม่ได้ เด็กจะไม่ได้เลย กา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 เนี่ยให้ยังไงเด็กก็ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นพอเราไปทดสอบเด็กปั๊บเนี่ยจะรู้เลยว่าอ้าวหนูลองเขียนที่กามีขาเด็กทุกคนเขียนกามีคา มีคาหมดเลยมันไม่เป็นขาเพราะเขาฟังไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้เสียงตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าโอ้โหครูที่สอนเล่มหนึ่งเนี่ยแค่คุณได้กอไก่ถึงฮอนกฮูกเนี่ย จงดีใจแล้วถ้าคุณออกเสียงตรงนี้คุณพูดภาษาไทยได้ชัด คุณออกเสียงรอเรือแต่ยังยังเป็นคู่ เป็นอะไรอ่ะเป็น ออกเสียงพยัญชนะไม่ชัดเจนอ่ะคำควบกล้ำไม่ได้ เพราะฉะนั้น ต้องฝึกอ่ะแล้วจะไปสอนเขาอ่ะไปสอนเด็กให้พูดคำควบกล้ำในขณะที่ครูเองอ่ะยังครูอยู่เลยอ่ะ นะโรงเรียนโอ้ได้ยินคำว่าโรงเรียนแล้วอยากจะปวดหัวตายเลยอ่ะ นะถ้ายังโรงเรียนอยู่อ่ะถ้าเมื่อไหร่จะเป็นโรงเรียนสักทีอะไรตรงเนี้ย นะเพราะฉะนั้น การสอนเด็กคน สำคัญมากเลย นะต้องสอนให้ถูกเพราะฉะนั้น กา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 มันอยู่ในนี้แล้ว แล้วหลังจากนั้นเป็นอะไรคะเป็นตัวนี้ค่ะ กอไก่นะ แล้วก็เป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่มีสื่อเป็นตัวอย่างสื่อให้ดูหมดเลยนะเนี่ย วิธีการสอนแล้วพี่ทำสื่อง่ายๆไม่ใช่สื่อยากๆนะ เห็นไหมมาตราตัวสะกดจะมา แต่พอถึงเล่มหกโอ้ยคำควบกล้ำอักษรนำอักษรสูงอะไรเนี่ยมีหมดหมดเลยกับตรงนี้พอถึงป หกแล้วปั๊บเนี่ยเด็กจะได้หมดเลยในเรื่องของทุกเรื่อง ถ้าเด็กไม่ตามนี้ แล้วเมื่อไหร่คุณจะจับนักเรียนได้ครบหกชั้นเรียน แล้วจริงๆมันจบหกชั้นเรียนแล้วมันต้องไปตรงนี้แล้ว เนี่ยเล่มเจ็ดเล่มแปด เพื่อที่คุณจะต้องเตรียมเด็กให้สอบกศนให้ได้เพราะฉะนั้น ระดับชั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยพี่ถึงบอกว่าโอ้โหอยากให้เนี่ยหาครูท้องถิ่นเข้ามาสอนเนี่ยเวลาครูปีกลับไปแล้วอ่ะจากไม่งั้นเด็กย่ำอยู่กับที่นะอยู่นั้นน่ะ เรียนปีไหนปีสามปีสามมากี่ปีแล้วอ่ะเรียนอยู่ห้องสามอ่ะมันไม่ไปห้องสี่สักที แล้วมันไม่ไปห้องห้าสักทีเพราะมันไม่มีระบบของหลักสูตรเข้าไปยุ่งเข้าไปช่วยตรงนี้